เราว่านะ ออกมาคุยเราเรียกซานิออกมาคุยด้วยดีกว่า
อ่ะสนีสนี
อ่ะพี่ซานิ
สนีมาแล้วโอ้
โอ้ ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ตายตายตายคุณขา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาไปตรงกลางไปตรงกลาง เออเว้ยแล้วจะคุยกันยังไงวะ
นี่ก็คือ อ้าว เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
อยู่ไหน
อ๋ออยู่นี่เหรอ อยู่นี่ อยู่นี่ แม่
เออเว้ย
โอ้ยตายตายตาย
อยู่ในร่มโพร่มไทรของซานิความจริงอ่ะตอนนี้ออกมาผิดตอนรู้ป่ะ
ทำไมคะ
มันน่าออกมาตอนแมดโรแมนมากไอชุดเนี้ย
เออได้มาก
เออจะเป็นเลดี้กาก้ามาก พี่ซานิครับคิดอะไรอยู่
อ่ะเดี๋ยวคุณอยู่กันไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวดิฉันมา
ฮะ เราว่าน้องเริ่มรู้แผนมันแล้ว อันนี้ว่าใหญ่คิดว่ามันมาใหญ่กว่าแน่ๆเออคิดอะไรอยู่
ตอนนั้น ตอนที่คิดจะใส่เนี่ย เชื่อไหมในหัวไม่มีอะไรเลย
นอกจาก
ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
ก็เลยต้องหาอะไรใส่ให้มันเต็ม
ใช่คือเราพยายามแล้ว
พยายามแล้ว
ที่จะทำแบบอะไรก็ได้ที่ให้คุ้มกับบัตร1,600 7 บาท
น่ะ ศิลปินทุ่มทุนมากครับ เดี๋ยว นี่มา นึกอยู่ไปนึกว่าอยู่เวทีอากาซ่า แค่เพลงก็ไปแล้วฉันก็เป็นผู้หญิงมีไข่
มีคนหนึ่ง
ฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้ยแดรกควีนขึ้นมาเลยเว้ย
อะไรอ่ะ
พี่ มีอีกอันไหม มีปะโอ้ไม่มีไม่ได้เตรียมเล่นกันสองคน คุยกันยังไงวะ
ก็เห็นมีมา ก็อยากกระพือบ้าง
โอ้ยโอ้ยทิ่มกันแล้ว น้องแอน
ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนแรกที่เราไปเอาชุดมาน่ะ เราตอนแรกเราตัดสินใจว่าเราจะใส่ครบองค์ พอเราใส่ผิดอันหนึ่งโอเคแค่นี้แหละ
จริงๆเนี่ยพี่ที่เขาตัดมาให้มีสร้อยมีต้มหูโอ้พี่พอแล้ว
มีนะ แต่พอมาปรึกษากันน้องแอนครับ พี่ว่าพอจริง คำถามเดียวกันครับ คำถามเดียวกันครับน้องแอนเฮ้ย คิดอะไรอยู่
ค่ะ อะไรนะคะ
คิดอะไรอยู่
ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไง
นะ
อยากให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นอย่างนี้
บ้านเนี่ยมันชื่อบ้านฮา
อืม
ธรรมดาไป
ธรรมดา
อันนี้เขาหาขี้แตก
แต่ว่า หาคนลุกเลยคนลุกผู้ปวดขี้นั่นเองแหวเราว่าผม คุณครับ เราว่านะ ไม่ไหวแล้ว ผมว่ามอบหน้าที่ให้กับทั้งคู่ดีกว่า
ของคุณเนี่ยกระพือไม่ได้ฉันกระพือได้
ไม่แต่ว่าของคุณกระพือได้แต่ของเราเวลาเราจะโชว์เราจะท่าเราจะเซ็กซี่
ทำไมคะ มาทำ
ยอม เราเข้าใจเดี๋ยวนะเข้าใจความรู้สึกนกยูงเลย มันทรมานมาก
คุณคงเหนื่อยนะ
ที่จะเอาหางเดิน
แต่ก็ลำบากไงนะจะร้องทีต้องมานั่งดึงทำไมจะ
เดี๋ยวเราทำสนธิสัญญากันก่อน เราทำสนธิสัญญาก่อนถ้าเราเต้นคุณเดี๋ยวคุณห่างๆไว้นิดนึงเพราะไม่งั้นปีกมันตีกัน
ได้ฉันเป็นแดนเซอร์ให้เพลงนี้เป็นสำหรับคุณเลย
นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราร้องเพลงนี้กันเลย
ค่ะ